ไทยไทย Mouth to Mouth
ไทยไทยมาชิมาค่ะ
ไทยไทยเมาส์ถึงเมาส์ของเราช่วงนี้ครับยังโทรมาได้ขอเพลงได้เหมือนเดิมครับทางช่องทางหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะโทรมาทางเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 029354483 และ 029354983 นะครับ
โอเค อัปเดตกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีกว่านะคะสำหรับสาวคนนี้เนี่ยละครกำลังเรตติ้งดีเลยนะคะสำหรับคุณมะปราง
ครับผม อือหือ
วิรากานต์นั่นเองนะคะก็ตอนนี้กำลังมีผลงานเนาะในเรื่องร้อยเล่ห์มายานั่นเองนะคะเล่นเป็นนิภา
ครับ นิพา
ซึ่งเป็นแก๊งเพื่อนของนางเอกอย่างคุณเบลล่านั่นเองคุณได้ดูไหมเรื่องนี้
อ่าคือไม่ได้ติดตามเลย
แวบๆไหมโป๊เบลล่าเรื่องนี้กำลังมัน
อ๋อ ดีใช่ไหม
แล้วก็มีวาวาอีกตัวนึงที่แบบกำลังเผ็ดมากจริงๆนะคะ
เออเออเออนะครับ
แฟนๆติดกันงอมแงมคุณขาแล้วก็เรียกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตเรื่องราวหัวใจของสาวมะปรางกันหน่อยสิเห็นว่าน่าจะมีหนุ่มเข้ามาทำให้เธอเนี่ยนะคะเรียกว่าโลกทั้งใบเนี่ยกลายเป็นสีชมพูอีกแล้ว
ครับ วันนี้มีภาพมาฝากกันด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง เปิดตัวแฟนมะปรางควงหนุ่มฉลองดินเนอร์วันเกิดสุดหวาน
นี่คุณมะปรางนี่เขาสวยแล้วเขาแบบหน้าสไตล์ไทยๆคุณนะคะเห็นไหม
ไม่ใช่ว่าเรื่อง
เรื่องอะไร
บุพเพสันนิวาสเขาก็เล่นปะ
คนละคนนะคล้ายๆกัน
ไม่ใช่ นะคะใช่ไหม
อันนั้นชื่อปรางเหมือนกันแต่คนละมะปรางอันนั้นชื่อปรางกัญญารัตน์
อ๋อชื่อ โอเคโอเค
อันนี้มะปรางอีกคนนึงใช่
get นะฮะ
ค่ะอันนั้นแฟน
เริ่ม
2P
โอเค
เออ
มา
คล้ายๆหน้าคล้ายๆกันเหมือนกัน จ้ะ
นะฮะ
ยังไง
หลังที่เขาบอกว่าสะบั้นรักเก่าไปนะฮะก็แทบไม่มีข่าวคราวเรื่องความรักอีกเลยสำหรับนักแสดงสาวคนนี้มะปรางวิรากานต์นะฮะแต่ล่าสุดนะฮะเหมือนว่านะฮะเจ้าตัวเนี่ยนะฮะกลับมามีความรักโลกกลายเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งคือเขาได้โพสต์ภาพนะฮะหนุ่มคนพิเศษลงใน
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
Instagram นะฮะท่ามกลางบรรยากาศที่แบบว่าโอ้โหหวานมากโรแมนติกมากดีมากนะฮะพร้อมกับแคปชั่นอวยพรวันเกิดนะฮะฝ่ายชายบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะพี่
ค่ะ เออ
และไอคอนรูปช้าง
อ๋อนะคะเขาชื่อคุณช้าง
เขาชื่อช้าง ชื่อคุณช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ค่ะไม่เกี่ยวกับตรงนั้น
<laughs> งานนี้นะฮะทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณคิมเบอรี่นะฮะคุณมากกี้คุณมิ้นคุณกุ๊บกิ๊บนะฮะและใครหลายๆคนเนี่ยโอ้โหเข้ามาแซวกันเนี่ยรูปนี้ฮะ
ในรูปนี้นั่นเองน่ารักมากนะคะแล้วก็แอบทราบชื่อมาก็คือเขาชื่อว่าคุณช้างสารวัตรช้างนั่นเองนะคะเป็นตำรวจหนุ่มโปรไฟล์เลิศอีกด้วยนะคะแหมก็เรียกว่าบรรดา
ครับ
FC แฟนๆก็คือเข้ามาแซวกันเยอะมากอย่างเงี้ยละคุณขาก็เรียกว่ายินดียินดีกันละกันนะคะทั้งในเรื่องของการทำงานที่ละครกำลังกระแสดีเลยแล้วก็เรื่องราวของความรักอีกด้วยนะคะ
ดีมากๆเลยนะครับยังไงก็
จ้า
ขอให้
อืม
ความรักดี
อ่า
งานดีเงินดีสุขภาพดีทุกอย่างดีหมดเลยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ ก็เรียกว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วน้องแบงค์สำหรับคุณปรางเองก็ยุติความสัมพันธ์ลงหลังจากที่กำลังคบหาดูใจนะคะกับแฟนหนุ่มเนาะมานานถึง 5 ปีด้วยกันนะคะ
ครับ อื ม
อย่างคุณ
อัด
อัดนะคะ Yesterday เป็นนักร้องนำด้วยตอนนั้น
ครับ
ไทยไทย Mouth to Mouth